ไม่อยู่เหรอ ขอน้ำเปล่าหน่อย เดี๋ยวแดก
ลูกค้าพักสองท่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ นึกว่าพักสามท่าน
สอบฮะ
โอเคค่ะ
หนูไม่ค่อยถูกกันค่ะหนู
เธอเมื่อกี้เธอได้ซื้อน้ำในในเซเว่นปะน้ำเปล่า
นี่ไง มีน้ำประมาณสี่ห้าหกเจ็ดขวด
เหรอ ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้แล้วก็ เอ่อ โหดมากๆในเรื่องของ มูดของหนังอะไรเงี้ย
น่ารักปุ๊กปิ๊กมากกับคุณพี่
ตาบวมมากเอาเหรอ นี่ดีขึ้นมาแล้ว วันนี้ตื่นตีสี่ที่ทุกคนเห็นที่พี่ฟ้าลงก็คือ เริ่มถ่ายนะคะ ปิดกองเที่ยงคืน แล้วก็เริ่มมาถ่ายตอนตีสี่เพราะว่าเราต้องการแสงตอนเช้า พี่ฟ้าบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เราไม่ใช้แสงเทียมใดๆทั้งสิ้น ไม่มี ไม่ใช้แสงปลอมใช้แสงจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้น ในเรื่องที่ทุกคนจะได้เห็นกลางวันหรือกลางคืนอันนั้นคือเหตุการณ์จริงๆตอนนั้นจริงๆอะไรเงี้ย เหมือนโตขึ้นอีกอย่างหนึ่งทุกคนเหมือนโตขึ้นมากๆในในเรื่องของการทำงานแล้วเราได้มาทำงานกับ ปกติเราจะทำงานแต่ในองค์กรเราใช่ไหมแล้วพอเราออกมาข้างนอกมาทำงานมาเจอกับทีมงานที่ โอ้โหไม่กล้าเหนื่อยเลยเห็นคนอื่นเขาเหนื่อยกว่าทีมงานคนอื่นแบบ ดูทุกคนเหนื่อยแบบแบบ เราคิดว่าเราเราเป็นนักแสดงเราคิดว่าเราเหนื่อยแล้วเห็นคนอื่นเหนื่อยเออไม่กล้าเหนื่อยละ ซึ่งทุกคนก็คือตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะใจพี่ฟ้าคืออยากให้มันออนก่อน สิงหาด้วยซ้ำเพราะว่าแบบ คือโคตรจะตั้งใจเลยอะทุกคนแล้ววันนี้ก็ได้รับคำชมด้วย จากพี่ๆเอ่อนักแสดงมืออาชีพที่มาสมทบในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็
ออกไปข้างนอกเร็ว
พี่บอสผู้กำกับอะไรเงี้ยก็ชมว่าแบบ
ออกไปข้างนอก
ขอบคุณที่เราทุ่มสุดตัวจริงๆอ่ะก็คือ ปกติสมมติเวลาพี่ฟ้าถ่ายละครหรือถ่ายอะไรเงี้ยเราจะมีมุมหน้าโปรดของพี่ฟ้าคือฝั่งเนี้ยสังเกตแล้วการถ่ายรูป อะไรก็ตามอ่ะพี่ฟ้าจะมีมุมโปรดก็คือฝั่งหน้าฝั่ง หน้าฝั่งซ้ายจะไม่มั่นใจหน้าฝั่งขวา เพราะรู้สึกว่าหน้าฝั่งขวา มันแบบมีแก้มเยอะ แต่การถ่ายหนังอ่ะทุกคนมันเลียวมากจนเราไม่สามารถที่จะเลือกฝั่งที่เราสวยหรือไม่สวยได้ ก็คือเซตตรงไหนก็คือถ่ายตรงนั้นตามแสงจริงตามอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็ปล่อยฟีลแบบ เรื่องนี้คือไม่ห่วงสวยใดๆทั้งสิ้นเล่นแบบ สุดตัวสุดโต่ง โคตรอยากให้ออนเร็วๆเลยเพราะว่าแบบ สุดมาก ตายไฟโบใช่มันยังแบบว่า นิดนึงอันนี้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะตอนแรก <laughs> ทุกคนตกใจ ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เศร้าหรือไม่ได้มีดราม่าอะไรนะแต่แค่เพิ่งถ่ายหนังเสร็จแล้วก็ ก็คิดถึงอะไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไลฟ์แป๊บหนึ่งละกัน <coughs> Miss you too guys <coughs> ฝุ่นเยอะใช่ ฝุ่นเอ่ย ในการถ่ายหนังมันต้องมีทั้งควันมีทั้งมีสโมกมีทั้งไดไอมีทั้งนู่นนี่นั่นเยอะไปหมด <coughs> นี่แค่ไม่กี่วันเองนะ แต่ก็ได้เล่น เอ่อ โซเชียลค่อนข้างน้อย เพราะว่า พอเราจับโทรศัพท์แล้วเรากลัวมูดอารมณ์เราหายอ่ะ เหมือนต้องพยายามพดุงเขาเรียกพดุงเสร็จไม่ใช่พยายาม เอ่อคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ทั้งวันในความแบบอินกับตัวละครอะไรเงี้ยทุกคนแบบเพราะเราเราจับโทรศัพท์ใช่ปะ เราเราไปเจอข้อความหรือเราไปเจอโพสต์หรือเจออะไรที่แบบเกี่ยวกับแฟนคลับหรือเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นเรื่องของชาวบ้านอะไรเงี้ยเราก็จะหลุด สมาธิได้แม้แป๊บเดียวก็เถอะ ยกเว้นซะว่าเว้นซีนนั้นนานจริงๆถึงจะเข้าอะไรเงี้ย แต่จะพยายาม ทุกครั้งเวลาตื่นตื่นนอนอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็จะเข้าไปอ่าน ตามแบบช่องทางต่างในด้อมในโซเชียลต่างๆที่แบบว่าทุกคนแบบช่วยกัน เอ่อส่งข้อความให้กำลังใจว่าจะเป็นในทวิตหรืออะไรเงี้ยก็เห็นนะเห็นหมดแต่เห็นตอนช่วงเช้าที่ตื่นมาแล้วก็มานั่งอ่าน เอ่อ ข้อความให้กำลังใจซึ่งก็รู้เลยว่าแฟนคลับก็คงคิดถึงเราเหมือนกันใช่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> ใช่มันเหมือนจะเป็นหวัด <coughs> นิดนึง อาจจะเป็นหวัดนิดนึงทุกคนไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องตกใจ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับกีฬาสีนะทุกคนเราจะได้เจอกัน ไม่แน่ใจวันที่สิบสี่อ่ะเขาให้แฟนคลับไปไปได้ไหมสำหรับ งานหุ้นเอ่อ เอ็ม จี ไอ อ่ะแฟนคลับไปได้ปะ ถ้าไปไม่ได้ก็จะได้เจอกันในวันที่สิบหก ซึ่งวันที่สิบหกก็อย่างธีมอย่างที่พี่ฟ้าบอกนะฮะก็คือ Red Dragon นะฮะ สามารถที่จะ แต่งตัวตามธีมได้เลย ถ้ามาเท่ๆก็มาแนวยากุซ่านั่นแหละ สีแดง เสื้อเชิ้ตหรือว่าแบบเสื้อแบบที่แบบส่งให้ดู แต่ถ้าอยากได้แนวแบบ สวยเซ็กซี่ก็ หมวยฮอตได้เลย แต่อย่าเซ็กซี่มากนะคะ ใครแต่งตัวดีเดี๋ยวมาเอาแตะอ่าง ไม่ใช่สิ จะเอาแตะอ่างหรือแตะเอีย พี่ฟ้ามาแนวไหนไม่บอก เดี๋ยวเรื่องกีฬาเดี๋ยวเราให้น้องๆปี สองพันยี่สิบสี่ เขาลุยไป <laughs> มีน้องๆปี สองพันยี่สิบสี่ อยากจะมาอยู่ทีมสีแดงเยอะมากๆ ดีใจดีใจ พี่ฝากฝังด้วยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวพี่เน้นเชียร์ พี่แก่แล้ว <laughs> พี่เหนื่อย เดี๋ยวพี่เชียร์ Um, for Inter fan today we have a shooting. I have a shooting uh drama movie. Uh, long shot drama make my eyes red. Try it little bit. No. Very tired. <sighs> ตอนนี้อารมณ์พี่ฟ้าก็ยังสวิงอยู่นะ เอาจริงๆคิดอยู่ตอนแรกว่าจะไลฟ์ดีไหม จะไลฟ์ดีไหมแบบ แต่มันคิดถึงอะคือแบบมัน ทุกคนเข้าใจว่ามันมันจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า ขี้เกียจนั่งอ่านแล้วโว้ยอะไรอย่างเงี้ย คือพอเขามาถึงห้องเคลียร์ของนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็แบบ นั่งอ่านข้อความตามช่องทางต่างๆแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยไม่อ่านแม่งละ ไลฟ์เลยดีกว่าเลย <laughs> ว่าเดี๋ยวจะต้องอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วพรุ่งนี้เราก็ถ่ายเช้าอีกเหมือนเดิม แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆเราก็เราก็คุยกันแป๊บหนึ่งก่อนละกันเนาะ อามีจะไปถ้ำกระบอก <laughs> แล้วอย่าพิมพ์กันซึ้งมากได้ไหม อย่าพิมพ์กันซึ้งมาก <laughs> ซึ้งมากแล้วแบบ เอ่อด้วยความที่เราเจอกันบ่อยๆ มากๆ ติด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 กัน แล้วพอแบบว่ามาเข้าสู่ช่วงที่เออ ต้องจริงจังทำงานจริงจังอะไรเงี้ย แล้ว ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้คุยก็คิดถึงเหมือนกัน แต่รู้ไว้เลยนะว่าตั้งใจแบบว่าทำทุกอย่างไม่ใช่แค่เพื่อพี่ฟ้าคนเดียวนะ มันก็เพื่อพี่ฟ้าด้วยแหละ แล้วก็เพื่อทุกคนด้วยที่เป็นแฟนคลับ มีเราเป็นเมน มีเราเป็นศิลปินแบบคนโปรด ไม่อยากให้น้อยหน้าใคร สมมติว่าแบบหนังมันฉายไปแล้วทุกคนจะต้องรู้สึกว่าแบบเชี่ยพี่ฟ้าแม่งทำได้ไงวะอะไรเงี้ย ขนาดนี้เลยเหรอทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแบบเออ แขนเป็นไร เห็นอะไรนะไม่มี กลับไป อ๋อเนาะเล็บมันดำใช่ปะ เล็บดำไม่ต้องตกใจนะทุกคนแบบว่ามัน มันสมบุกสมบันแล้วก็ผจญภัยค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ต้องแปลกใจนะ adventure สุดๆสำหรับวันนี้ My nails มันเป็น character อากาศเป็นไงก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะเปลี่ยนโอ้ขอบคุณนะคะพี่คะขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับสิงโตนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วย แขนเป็นฟองโอเค เขายังเล่นกันอยู่เหรอมุกเนี่ย แล้วก็คิดว่าอีกนานน่าจะได้น่าจะสมมติว่าจะต้องเอ่อช่วงหลังๆที่จะต้อง อันนี้มันยังแค่ช่วงแรกอยู่คิดว่าช่วงหลังๆเนี่ยแล้วหลังจากวันนี้ไปคงจะยิ่งห่างโซเชียลมากขึ้น เพราะว่าต้องแบบ เรื่องมันจะยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ก็ต้องยิ่งแบบว่าโฟกัสให้มันแบบมากขึ้น <coughs> ในช่วงนี้มีเวลาแบบว่าได้ไลฟ์ก็เลยแบบว่าเอาสักหน่อยเนาะทุกคน สักนิดนึงก็ยังดี ให้หายคิดถึงให้เราหม่ามีฟริงปะปีนะคะ หรือว่าแดงชิงทั้งหลายได้เห็นหน้ากันสักห้านาทีสิบนาทีก็ยังดี แต่บอกเลยว่าทุกคนจะต้องอึ้งสำหรับหนังเรื่องนี้ ละครก็อีกมูดนึง ละครในเดือนกุมภาเนี่ยบางกอกคณิกากับทางช่องวันน่ะก็จะเป็นอีกมูดนึง อันนั้นนะ feel ดาราสาวแบบทุกคนจะได้เห็นใน mood อารมณ์นั้น แต่ภาพยนตร์ทุกคนก็จะได้เห็นอีก mood หนึ่งที่แบบ <laughs> มันมีบางฉากที่พี่ฟ้ารู้สึกว่าเกือบทำไม่ได้ แล้วก็กดดันมากๆ แล้วก็จะร้องไห้แบบมัน ทำไม่ได้อะทำยังไงดีวะอะไรเงี้ย แล้วก็ตั้งสติแป๊บหนึ่งใช่ไหมแบบ โอ้ยเล็บดำน่าเกลียดมากเลยอะทุกคนเนี่ยถือสานะ ไม่ได้ว่าสกปรกนะ แต่ว่ามันแบบมัน adventure มาจริงๆ เรามันแคะแล้วมันแคะไม่ออก มันต้องงัดตอนอาบน้ำพี่ฟ้ายังไม่ได้อาบน้ำ นะ บางกอกคณิกาใช่อันนั้นก็จะเป็น mood feel อารมณ์แบบ มันหลากหลายอารมณ์เหมือนกันนะนะ แต่อันเนี้ยมันจะมีความ real ที่มัน real แบบ เออ real สุดๆเลยอะ แล้วตอนนี้ก็คืออารมณ์สวิงมาก เพราะว่า ถ่ายหนังอาทิตย์นี้ใช่ไหมทุกคน อาทิตย์หน้ากลับไปถ่ายละครแล้วไปสลับกันสลับไปมาไปมาพี่ฟ้าก็รู้สึกแบบอารมณ์ตัวเองตอนนี้ก็คือสวิงมาก คือถ้าสมมุติว่าเราเจอกันในอีเวนต์ในวันที่สิบสี่หรือในวันที่สิบหกแล้วแบบ ไม่ค่อยได้ยิ้มหรือ ไม่ได้แบบ อะไรมากอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนช่วยพี่ฟ้า entertain ด้วยนะ <laughs> ช่วย entertain ด้วยว่าช่วยนี่กันหน่อย ไม่เคยเป็นแบบนี้เหมือนกัน รู้สึกว่าแบบโอ้โห เข้าใจแล้ว เข้าใจนักแสดงที่เขาแบบเวลาเขาเล่นหนังหรือเขาแบบอะไรเงี้ย เหมือนเวลาถ่ายหนังเสร็จอะต้อง ต้อง breakdown ให้ตัวเองแบบสักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งเพื่อให้แบบว่าโอเคอารมณ์มันกลับมา คงที่อะไรเงี้ย แต่ของเรามันไม่ได้แบบว่าเว้นไง <coughs> มีมะม่วงเปรี้ยวกินค่ะ ทุกคนจะบอกว่า ตั้งแต่วันแรกที่มาก็คือ เรามีแวะร้านค้าเรามีแวะแบบว่าร้านกาแฟอะไรเงี้ย เรามีแบบไม่มีที่ไหนเลยที่ไม่มีใครไม่รู้จักไฟฟ้าคือรู้จักแม่งตั้งแต่ร้านแบบร้านเล็กๆร้านโชห่วยเล็กๆจนไปร้านแบบร้านคาเฟ่ร้านอะไรอย่างเงี้ย ดีใจนะว่าแบบเฮ้ย เราก็มาอยู่ในจุดนี้เหมือนกันนะที่แม้กระทั่งร้านเล็กๆก็รู้จักเราหรือร้านใหญ่ๆหรือร้านอะไรอย่างเงี้ย เอาน้ำเอาขวดน้ำปลาร้าอิงฟ้ามาให้เซ็น เรียกเราจิปโปะอย่างเงี้ย <laughs> จิปโปะดังมากนะ จิปโปะดังมาก เอาเอา พี่เผื่อพี่เขาจะดูไลฟ์อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เอามะม่วงแบบมาให้แบบว่า พริกกงพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้โฟกัสแต่เรื่องของงานนะ เพราะว่าแบบว่าหนักจริงทุกคน ในช่วงเดือนมกรากุมภาเอ่อธันวามกรากุมภาสามเดือนเนี่ย จะโหดมากๆเลย แต่ถ้าผ่านมันไปได้ก็จะรู้สึก ภูมิใจ โตขึ้น อืมเพราะเดี๋ยวมีนาก็จะเข้าสู่ช่วงเดือนของการประกวด Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งปีนี้เจ้าภาพก็คือภูเก็ต พี่ฟ้าก็อาจจะมีแบบไปช่วยบอส ในรอบสำคัญสำคัญบ้างอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเราก็ยิงยาวเหมือนกันนะ ยิงยาวเหมือนกัน แล้วก็แว่วๆมาว่ามี ละครแล้วก็ซีรีส์เข้ามาเพิ่ม แต่กำลังดูอยู่ว่าบทไหนจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ย เป็นไปได้ในปีนี้พี่ฟ้าก็อยากเน้นในด้านของผลงาน ภาพยนตร์หรือ ละครให้ได้มากที่สุด อืม Meet you too guys ไม่ไปนอนกันเหรอ เสียงขึ้นจมูกใช่ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น behind the scene ของหนังเรื่องนี้แล้วทุกคนก็จะ เข้าใจ เองว่ามันยากมากแค่ไหน เพราะเขาถ่าย behind the scene ไว้ทุกช็อตเลย มัน ยากกว่าที่คิด ชื่อเรื่อง The Marriott ไม่ใช่สิ The Marriott Marriott อะไรสักอย่างภาษาอังกฤษอะ เดี๋ยวไปถามพี่บอสว่าพรุ่งนี้ ถ้าเป็นชื่อเรื่องภาษาไทยจะพูดว่าอะไรดี The Marriott Movie You guys can see uh, next next year August in August August ใช่ปะสิงหา มหากิตา อืม ใช่ August สิงหาค่ะใช่ เท่ากับว่าในเดือนกุมภาทุกคนจะได้ดูละคร แล้วก็ในเดือนสิงหาทุกคนก็จะได้ดู เอ่อ ภาพยนตร์ แต่ถ้ามีซีรีส์ที่เขาจะแทรกอะ แล้วฉายในช่วงก่อนหลังกุมภาอะไรเงี้ยพี่ว่าไม่แน่ใจว่า อันนี้เขา firm หรือยัง แว่วๆมาอีกทีหนึ่งแต่ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองดีๆเหมือนกันนะคะ จะได้มาเก็บแรงแล้วก็สุขภาพให้มันแข็งแรงไว้มาเจอกันรู้ปะ ว่าแล้วลืมอะไร <laughs> ลืมปักตะกร้า <laughs> จะลงไลฟ์อยู่แล้ว แต่ว่าไลฟ์นี้มันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ๋อ ลืมปักตะกร้าช่างมันไม่เป็นไร ถือว่าเป็นไลฟ์ที่ ให้ทุกคนได้พักแล้วกันเนาะ เราจะหาตังค์กินนม ลืม อ่านคอมเมนต์ไม่ทันละทุกคนคอมเมนต์ เร็วมากๆพี่ซัน ไอเคลียร์ของอาบน้ำอยู่ในฟ้า ก็จะไปแหละหน้าใสคือจะบอกว่าทุกคน โทรมแล้วนะ นี่ว่าโทรมเลยแหละในช่วงนี้ ผอมลงด้วยแล้วก็ โดนแดด ค่อนข้างเยอะมากๆโทรม นี่ยังได้ฟิลเตอร์ใน TikTok ช่วย Xin chào. Did you eat already? Yes. And you? Xin chào. แล้วคือเรื่องเนี้ย งงมากเล่นกับเจฟอะ มันมีมวลพลังงานอะไรบางอย่างที่แม่งแบบ มันเป็นเคมีปีศาจมากๆถ้าแต่มันจะเป็นเคมีปีศาจแบบไหนทุกคนไปลุ้นดูนะแต่โคตรดีเลยอะรู้สึกว่า มันแปลกใหม่ดี ท้องร้อง <laughs> นี่เนาะ ได้ยินเสียงท้องร้องเหรอแป๊บนึง พี่โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญพี่ฟ้าเพิ่งกินข้าวมา ทำไมมันร้องอ่ะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ Thank you so much for gift ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มันย่อยมันไม่ได้หิว เพิ่งกิน ข้าวมาเมื่อกี้ สรุปวันที่สิบสี่ทุกคนไปได้ปะ เราจะได้เจอกันไหมหรือได้เจอสิบหก เฉพาะลงทะเบียนเหรอ พี่ว่าได้ไปค่ะได้ไป บินกลับไป ทัน ระวังเป็นฝ้าใช่อันนี้เป็นฝ้าแบบกรรมพันธุ์นะมีอยู่แล้ว แต่ก็กลัวอยู่ว่าจะมันจะมีเพิ่มไหม ใช่ทุกคนแล้วละครอ่ะบางกอกคณิกา อุ้ยคุณพี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับสิงโตฮะขอบคุณนะคะ ขอบคุณฮะ บางกอกคณิกา อุ้ยคุณพีหายไปนานเหมือนกันนะ บางกอกคณิกา ฉายในเดือนเกิดพี่ฟ้าพอดีอ่ะ แต่น่าจะเป็นหลังวันเกิด ถือว่าเป็นของขวัญ ให้ตัวเอง ในปีนี้อ่าในปีหน้าเหมือนกัน ถ้าทุกคนคิดถึงหรือว่าทุกคนอยากจะให้กำลังใจหรือเหงาไม่รู้จะทำอะไรก็ เข้าไป เอ่อ เอ่อให้กำลังใจหรือว่าบ่นคิดถึงได้นะ มีสองอย่าง เอ่อ ในด้อมแล้วก็ ใน ทวิตปะแฮชแท็ก อิงฟ้ามหาชนหรือแฮชแท็ก engfawaraha หรือ engfawaraha ภาษาอังกฤษ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ห้ามตาบวม หรือชินแล้วก็ไม่รู้ หรือพี่ฟ้าชินแล้วก็ไม่รู้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตาบวมอะไรมากมาย มันบวมขนาดนั้นเลยเหรอ แต่แค่รู้สึกว่ามันแดง บอกไม่ได้ว่ามันบวมเพราะอะไร <laughs> ไม่ได้แพ้อากาศหรอก มันก็เป็นอยู่ในขั้นตอนของการถ่ายทำนี่แหละทุกคน แล้วค่อนข้างโหดมากๆ อยากจะหลับไม่อยากอาบน้ำหลับง่วง ไม่ได้แพ้อะไรนะทุกคนอย่าไปเข้าใจว่าพี่ฟ้าแพ้อะไรนะ พี่ฟ้าไม่ได้แพ้อะไร เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้ว พี่ซันเสร็จละ คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะ เพิ่ม เพราะว่าเหมือนเราอ่ะมีสมาชิกเพิ่ม ในไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok หรือ Twitter หรือใน Facebook หรืออะไรเงี้ย เพิ่มขึ้นแบบว่ามีแฟนคลับ ใหม่ๆอ่ะเพิ่มขึ้นเยอะเลยที่อยากจะเข้ามาในด้อมทั้งเจ็ดด้อมอะไรเงี้ย ซึ่งก็อาจจะ เร็วๆเนี้ยจะให้เขาเปิดเข้ามาให้ทุกคนได้ก็รอติดตามดูนะ ว่าเขาจะเปิดในไหน โอเคไหม
แบบนั้น
เจอแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ขอเป่าผมได้ปะ
แป๊บนึง
ผม ผมเปียกอ่ะ
ไปทาครีมก่อน
ใช่ที่ก่อนเลย
ผอมลงไหมนิดนึงค่ะไม่นิดอะ เยอะอยู่ ยังได้ยินเสียงท้องร้องอีกเหรอ สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะไม่ได้มีดราม่าอะไรแล้วก็ไม่ได้แพ้อะไร เอ่อไม่ได้ร้องไห้เพราะเศร้าอะไรนะคะอันนี้แค่อยู่ในช่วงกำลังถ่ายทำภาพยนตร์แล้วก็ มีเวลาว่างนิดนึงพี่ฟ้าก็เลยขึ้นไลฟ์แล้วก็ เอ่อพูดคุยกับ แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ไม่ได้แพ้อะไรนะจ๊ะ ถ้ามันบวมหรือมันแดงผิดปกติตานี่ก็คือ มันอยู่ในช่วงแบบกำลังถ่ายทำภาพยนตร์มันจะมีซีนที่มันแบบ ต้องใช้อารมณ์เยอะมากๆก็เลยอาจจะมีแบบตาบวมหรือว่าตาแดงเป็นปกติ นะคะ อยากเข้าด้อมแต่ไม่เคยทันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอติดตามเดี๋ยวพี่ฟ้าจะให้เขาพยายามบอกในหลายๆช่องช่องทาง พยายามบอกในหลายๆช่องทางฮะ ขอบคุณครับ ทุกคนเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ ถ่ายภาพยนตร์เรื่อง The Marriage ค่ะ The Marriage โอ้ยอ่านออกเสียงยากมาก ไปอาบน้ำแล้วเยซันมันจะเป่าผมด้วย เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียง take care ทุกคนนะคะรักทุกคนมากๆอุ้ยพี่จอยขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณนะคะ เอ่อฝากทุกคนด้วยนะคะกับภาพยนตร์เรื่อง The Marriage นะคะในช่วงนี้พี่ฟ้าก็กำลังเอ่ออยู่ในช่วงการถ่ายทำในช่วงต้นๆแล้วก็จะ น่าจะถ่ายทำให้เสร็จภายในเดือนกุมภาไม่เกินกุมภานี้ นะคะแล้วก็ อยู่ในช่วงถ่ายทำละครด้วยเหมือนกันนะคะในช่วงนี้ ละครจะได้ดูในเดือนกุมภากับบางกอกคณิกาทางช่องวัน มือพี่ฟ้าโทรมมากเลยอะทุกคนดูดิ มือมันแบบ โทรมมากเลย ดูดิ
ในห้องน้ำมันมี
เพื่อเพื่อพวกแกนะ จะได้ภูมิใจ
ฉันเป่าแค่แป๊บเดียวเธอรอก่อนก็ได้
พวกแกจะได้ภูมิใจกันเยอะๆ
ฉันเป่าเบาๆก็ได้
ไปแล้วนะรักทุกคนนะคะ Love you guys ห้ามห้ามลืมกันนะถ้าไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรอย่างนี้หลังจากนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันวันที่สิบหก ในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนออกไปใช้ชีวิตกันเยอะๆเหมือนกันนะอย่าลืมโฟกัสตัวเองกันด้วยจะปีใหม่แล้วรักทุกคนมากๆถ้าคิดถึงกันก็มาบ่น คิดถึงกันเยอะๆนะบ๊ายบาย